สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาสัพเพเหระกันดีกว่า แม่หมอจะมาคุยนานาสาระทั่วๆไปให้ฟังนะ แต่อาจจะลงใน ยูทูป อ่า นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์เนาะ อ่า วันนี้แม่หมอจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับลูกแก้วพญานาค เห็นมีแฟนคลับนะเข้ามาถามว่า เอ่อ ลูกแก้วพญานาคเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์จริงไหม มันเป็นยังไง ลูกแก้วพญานาคของแต่ละ อ่า แต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละระดับชั้นน่ะ ของนาคราช นาคราชมันมีหลายพงเผ่าเนาะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสายปู่ผู้ชม อ่า อนันตนาคราช อ่า มุจรินนาคราช อ่า ศรีสุโธนาคราช อ่า ศรีปทุมนาคราช นาคราชสีชมพูนาคราช อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ สีรุ้งก็มี แต่ แต่ละพงเผ่าเนี่ย เขาก็จะมี ระดับชั้นลงมาอีก ลูกแก้วเนี่ยของนาคราชมันคือหัวใจสำคัญ ของนาคราช แต่ละตน แต่ละตนนะ พูดง่ายๆก็เหมือนหัวใจของมนุษย์นี่แหละค่ะ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับ สิ่งที่ว่ามันมีอิทธิฤทธิ์ไหม มันเหมือนกับ มันเหมือนกับถ้า พระที่บรรลุอรหันต์แล้วมีธาตุขันธ์อยู่ข้างในร่างกายเนี่ย เอ่อ มันก็จะเปรียบคล้ายๆกันก็ได้นะคะ แต่ลูกแก้วของนาคราชเนี่ย มันไม่ใช่ลูกแก้วธรรมดาธรรมดาที่แบบเหมือนเนื้อเยื่ออวัยวะเราธรรมดาธรรมดาที่ ที่ ที่มันจะมี มีเมื่อไหร่หรือบางคนอาจจะ อะไรนะอวัยวะส่วนหนึ่งหายไปก็เอาอีกส่วนหนึ่งมาทดแทนได้ อันนั้นไม่ใช่ ของนาคราชเนี่ย ลูกแก้วนาคราชเขาต้องใช้บันเขาเรียกว่าบารมีในการบำเพ็ญเพียรนะคะ ก็เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับธาตุขันธ์นะเออของพระอรหันต์อย่างนั้นแหละค่ะ คล้ายๆกัน ลูกแก้วของเขาเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาสั่งสมบุญบารมีมานาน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 มากแล้ว จนก่อเกิดออกมาเป็นลูกแก้ว ลูกแก้วของเขาเนี่ยแต่ละสี แต่ละพงเผ่า แต่ละระดับชั้นก็ขึ้นอยู่กับบารมีที่เขาสั่งสมมาเช่นเดียวกัน ทีนี้ถามว่า เอ้ยแล้วลูกแก้วทั่วๆไปเนี่ย ที่เราไปบูชากันมาเนี่ยมันมีอิทธิฤทธิ์ไหม มันไม่มีหรอกค่ะ มันก็เป็นลูกแก้วหินธรรมดาธรรมดา แต่ถามว่ามันจะมีอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาได้อย่างไร ก็อยู่ที่ คนที่ปฏิบัติที่เอาไปผูกคาถาลงไปว่าเขาปฏิบัติเนี่ยอยู่ในระดับไหน บวกกับเขามีนาคราชประจำองค์ของเขาด้วยหรือเปล่า เพราะการที่จะไปผูกเสกคาถา ในส่วนที่เป็นของนาคราช เขาเรียกว่าลูกแก้วหัวใจ หัวใจสำคัญของนาคราชได้เนี่ย เขาต้องขออนุญาต ความเห็นชอบอะค่ะ ของเหล่านาคราชว่ายินดีที่จะให้หรือเปล่า ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็เหมือนกับไปละเมิดสิทธิ์เอาของของเขามา แล้วก็มาผูกเสกคาถาให้เองอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ อืมมันเหมือนกับคุณเอาพระพุทธรูปมาผูกเสกอะ คุณก็ต้องนับถือพระพุทธองค์ ปฏิบัติในทางของพระพระพุทธองค์แล้ว คุณจึงจะ ปฏิบัติถึงแล้วถึงจะผูกคาถาลงได้ เช่นเดียวกัน ลูกแก้วนาคราช ถ้าไม่ใช่ผู้ที่ปฏิบัติถึง หรือผู้ที่เป็นบริวารของเหล่านาคราชเขาโดยตรง แล้วได้รับอนุญาตจากองค์นาคราชที่เป็นระดับสูงๆแล้วเนี่ย แก้วนาคราชก็เป็นแค่แก้วธรรมดาธรรมดา <laughs> ก้อนหินเครื่องประดับธรรมดาธรรมดานะคะ ทีนี้หัวใจของนาคราช ทุกๆนาคราชเนี่ยเขาจะมีแก้วนาคราชหลักของเขาเลยอ่ะเป็นเป็นเป็นแก้วใหญ่ๆประจำตัวของเขานะ ถ้าเกิดเขาตุยเย่ไป หรือเขาเปลี่ยนภพภูมิไป อ่าลูกแก้วเนี้ยร่างกายเขาจะสูญสลายไป ลูกแก้วเนี้ยจะยังคงอยู่ คือมณีหัวใจนะคะ ของนาคราชเขา เออ แต่ถามว่าใครสักคนอาจจะไปเจอ <laughs> มณีหัวใจจริงๆของนาคราชจริงๆอ่ะเจอไหมมันมันไม่มีใครได้หรอกค่ะ เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ในวังบาดาลของเขาอะเพราะ เอ่อ นาคราชตนที่จะ ผลัด ผลัดและให้มีลูกแก้วมณีนาคราชตรงที่เป็นหัวใจเขาออกมา ก็ต้องเป็นนาคราชที่ ที่บรรลุสูงๆแล้วเนี่ยปฏิบัติสูงๆแล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนภพภูมิ อย่างเช่นศรีสุทโธนาคราช ในบรรดานาคราชทั้งหมดน่ะมีเพียงแค่ศรีสุทโธนาคราชเท่านั้นนะคะ ที่เปลี่ยนภพภูมิแล้วจากความเป็นนาคราชเนี่ยไปสู่ความเป็นเทพ ดังนั้นลูกแก้วนาคราชเขาเนี่ย มี แต่ ไม่ได้มีที่มนุษย์นะ อ่า มีที่วังบาดาลของเขานะคะ เอาไว้สำหรับเป็นบารมีคุ้มครอง อ่า เอาไว้สำหรับเป็นบารมีคุ้มครองนาคราชตนอื่นๆ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณอยากได้ลูกแก้วที่เป็นตัวแทนของนาคราช แต่ไม่ใช่ มณีที่เป็นหัวใจหลักของเขานะคะ เออแต่เป็นแค่ตัวแทนอะ แล้วต้องการผูกเสกคาถาให้มีนาคราชเนี่ยเหมือนมีชีวิต ที่จะคุ้มครองคุณหนึ่งนะคุณจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติ ถึง ถึงแล้วขอเขาแหละเขายินยอม แล้วคุณก็เหมือนกับ เก็บสั่งสมเอาไว้ที่หิ้งพระเนาะ หมั่นบูชาปฏิบัติศีลของคุณไปเรื่อยๆวันหนึ่งคุณจะเห็น เห็นปาฏิหาริย์ในความเป็นลูกแก้วนาคราชที่คุณไปบูชามาหรือไปเช่ามาจากที่ไหนก็ตามนะคะ แต่ถามว่าความศักดิ์สิทธิ์ของมันอะถ้าไม่ไม่ไม่ได้มาจากผู้บรรลุจริงๆแล้ว ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะต้องหมั่นรักษาศีล จนกระทั่งเขายอมที่จะ ให้กับคุณนะคะให้กับคุณอาจจะให้เพียงบางส่วนคืออิทธิฤทธิ์ของลูกแก้วตรงนี้ให้เพียงบางส่วนแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดเทียบเท่ากับ หัวใจสำคัญลูกแก้วที่เป็นหัวใจสำคัญของเขา อือฮึดังนั้นถ้าเกิดมีคนมาบอกว่าบูชาแก้วนาคราชไหมศักดิ์สิทธิ์อย่างงู้นศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ เอ่อมันมันมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะตัวคุณปฏิบัติ แล้วเขามาอยู่กับคุณไหม แล้วคุณขอเขาละเขาจึงจะให้นะคะไม่ได้อยู่ดีๆไปซื้อที่ไหนมาก็ได้แล้วบอกลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์เออช่วยได้เออทีนี้ถามว่าอิทธิฤทธิ์ ของลูกแก้วนาคราชช่วยอะไรคุณได้บ้าง เขาก็บันดาลโชคให้คุณได้ ทั่วๆไปนะคะบันดาลความรักเออบันดาลโชคลาภ อ่าบันดาลให้คุณแคล้วคลาดคุ้มครองภัยในระดับหนึ่งต้องบอกว่าระดับหนึ่งเพราะโดยอิทธิฤทธิ์ของนาคราชเขาไม่ได้ปราบมารปราบอสูรปราบซาตานได้เพราะถ้าไม่อย่างนั้นศรีสุโธก็คงไม่โดนซาตานฆ่าตายเออนะและและแล้วก็องค์นารีเนี่ยเขาก็ไปชุบชีวิตใหม่เสร็จแล้วเขาก็มุ่งสู่ทางธรรมปฏิบัติอีกหลายร้อยชาติภพอะค่ะ อยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเขา เปลี่ยนเปลี่ยนสภาวะไปสู่ความเป็นเทพข้างบน การที่จะเปลี่ยนไปสู่ความเป็นเทพข้างบนเขาไม่ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์แต่เขาได้ตายจาก ตายจากวิถีของนาคราช แต่ไม่ได้ตายธรรมดาไงเขาปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะคะช่วย ช่วย ช่วยองค์นารีช่วยมหาเทพเขากำจัดอสูรต่อสู้กับอสูรจนกระทั่งตุยเย่ นั่นคือบารบารมีที่สูงส่ง ถามว่า ใครสักคนหนึ่งหรือนาคราชหรือครุฑสักตนหนึ่งที่จะไปทำตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้เกิดทุกยุคทุกสมัยได้ไง มันมีแค่ยุคเดียวที่เกิดมาต่อเนื่องมาจนถึงยุคนี้ดังนั้นยุคนี้ก็มีนาคราชหลายตนมากมายที่ลงมาสั่งสมบารมีหรือเปลี่ยนภพภูมิ ซึ่งเขาเหล่านั้นก็อาจจะมีมีส่วนที่สัมพันธ์ไปเกี่ยวข้องกับลูกแก้วนาคราชหรือนาคราชพงเผ่าต่างๆของเขาได้ ดังนั้นถ้าคุณได้มาคุณอยากให้ลูกแก้วนั้นเป็นลูกแก้วที่วิเศษที่จะคุ้มครองคุณได้คุณก็ปฏิบัติศีลนะคะให้มันสูงสูงแล้วก็อธิษฐานถึงองค์ของคุณให้ บารมีขององค์ท่านอะ มาอยู่ในที่ลูกแก้วนาคราชที่คุณบูชามาให้มีความศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุ้มครองคุณได้นั่นแหละค่ะคือสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าเกิดไปซื้อตามข้างทางตลาดนัดเอ่ย Lazada เอ่ย Shopee เอ่ยมันก็เป็นแค่ หินธรรมดาธรรมดานะคะที่เขาเจียระไนมาเฉยๆนะ โอเคเนาะเผื่อว่าเอ่อ ก็เอาไว้เป็นที่ที่ที่พอจะ สื่อสารกันให้ฟังนะคะว่าอันนี้ก็คือศรีสุโธนาคราชเข้ามาพูดให้คุณฟังเองนะคะว่าว่าลูกแก้วนาคราชจริงๆเนี่ยมันก็มีอิทธิฤทธิ์ของมันแหละ แต่ไม่ใช่ว่าคุณไปบูชาที่ไหนมาใครจะมาผูกเสกก็ได้ใครจะมาขอนาคราชแล้วให้มันมีบารมีมีอำนาจขึ้นมามันไม่ได้ไงส่วนหนึ่งคุณผู้ไปบูชามาหรือไปซื้อมาต้องปฏิบัติให้ถึงเองแล้วขอเขาเองเขาคือจึงจะให้คุณได้เหมือนกับคุณได้ เส้นผมพระเกศของหลวงปู่มาหลวงปู่ที่อรหันต์ที่ที่ มรณภาพไปแล้วเนี่ย ก็ยังคงเป็นเส้นผมธรรมดาแต่วันหนึ่งคุณปฏิบัติจนศีลคุณสูงมากๆอ่ะคุณก็จะ คุณก็จะเห็นว่าเส้นผมนั้นมันเปลี่ยนสภาพเป็นธาตุถูกปะ นั่นแหละค่ะเช่นเดียวกันเนาะเพียงแต่ว่านาคราชจริงๆนะก็เป็นหัวใจหัวใจของ นาคราชทุกตนที่จะอยู่กับนาคราชไปจนกว่าสิ้นวาระของเขานะคะเหมือนคนเรามีหัวใจมีหัวใจอ่ะ แต่สมัยนี้เขาเปลี่ยนหัวใจได้เนาะมนุษย์ใช่ปะมันวิวัฒนาการมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ของนาคราชมันมันเปลี่ยนไม่ได้ไงถ้าเกิด นาคราชเนี้ยออกจากชีวิตเขาเขาก็ตุยเย่เมื่อนั้นอืมนั่นแหละค่ะคือที่มาของนาคราชลูกแก้วนาคราชนะคะ ทุกๆพงเผ่าจะมีลักษณะเหมือนกันแล้วก็นาคราชแต่ละระดับชั้นน่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เท่ากันเพราะนาคราชเขาปฏิบัติไม่ได้เสมอกันเนาะ ก็โอเคนะคะก็พูดให้ฟังคร่าวๆเป็นเป็นที่เขาเรียกว่าไงเหมือนเป็นนิทานเล่าให้ฟังเนาะเป็นความรู้ปรำปรามาคุยให้ฟังเฉยๆแล้วกันเนาะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแต่ละบุคคลในการรับชมและรับฟังนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะก็เล่นแอปนิดนึงให้รู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อนะหน้าไม่จืดชืดนะคะ <laughs> คุณก็เล่นได้นะสนุกดีอ่าขอบคุณค่ะ